พยายามไปทำให้คนชอบที่เสียหายมีเพียงศักดิ์ศรีของตน อย่าใช้การก้มโค้งนับไม่ถ้วน ไปแลกกับการเหลือบตามองอย่างเย็นชา คนคนหนึ่งดิ้นรนใช้ชีวิตบนโลกนี้ ต้องอยู่เพื่อคนที่ชอบเรา จึงเป็นท่าทีที่ดีที่สุด อย่าเอาความสุขไปทิ้งไว้กับคนที่ไม่ชอบเรา แล้วลืมความสุขที่มีกับคนที่ชอบ สิ่งที่คาดคั้นเอาไม่ได้ อย่าไปไขว่คว้า เมื่อคุณเหน็ดเหนื่อยเพราะสิ่งนี้ บางทีอีกฝ่ายอาจเหนื่อยที่สุด เมื่อคุณหยุด เมื่อคุณวางลง คุณจะพบในที่สุดว่า ฟ้าไม่ได้ถล่มลงมา โลกจะมีเมฆเย็นๆที่แวดล้อมเราให้ผ่อนคลายได้เสมอ บางคนเกิดมาเพื่อรักคุณ บางคนถูกลิขิตมาให้บทเรียนคุณ ในโลกนี้ย่อมมีคนที่คุณไม่ชอบ และย่อมมีคนที่ไม่ชอบคุณ นี่เป็นเรื่องปกติมาก ยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าคุณจะดีเพียงใด และไม่ว่าอีกฝ่ายจะดีแค่ไหน ก็ล้วนไม่อาจเรียกร้องต่อกัน เพราะว่าดีไม่ดีนั้นเรื่องหนึ่ง ชอบไม่ชอบนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พยายามไปทำให้คุณชอบ ที่เสียหายมีเพียงศักดิ์ศรีของตน อย่าใช้การก้มโค้งนับไม่ถ้วน ไปแลกกับการเหลือบตามองอย่างเย็นชา การลดเกียรติย่อมอดสู จะเพียงทำให้อีกฝ่ายยิ่งชี้นิ้วรำพอง หากไม่มองหน้ากันในระดับเดียวกัน ย่อมไม่อาจมีความเสมอภาค และอย่าแยกแยะคนดีกับคนไม่ดี ด้วยความชอบหรือไม่ชอบ สายตาที่เจือด้วยอารมณ์ ไม่อาจเลี่ยงที่จะร่วงรู้ความคับแค้น หมาที่กัดคนคุณจะบอกว่ามันเป็นหมาเลวย่อมไม่ได้ หมาที่ยอมกัดคนเป็นธรรมชาติและหน้าที่ของมัน นั่นก็คือขณะที่จ้องมองคนอื่นนั้น เราก็ควรมองเห็นความขาดบกพร่องของตนเองด้วย ความชอบที่สุดขั้วจะเป็นเสมือนตัวเราเองได้พบกับตัวเราเองอีกคนหนึ่งในอีกมิติของกาลเวลา การยอมรับอีกฝ่ายโดยไร้เหตุผล การโผเข้าหาอีกคนชนิดยากจะเยียวยา ล้วนเป็นการชอบที่สุดขั้ว นี่เป็นขบวนการพัฒนาตัวตนที่ลี้ลับและใหญ่หลวง การพัฒนาตัวตนนั้นคือ แม้จะผิดมหันต์แต่ก็ถูกต้องอย่างยิ่ง บางครั้งแม้คุณจะมองเหลียวหลังครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่อาจพบใครที่เฉียดไหล่เดินผ่านไป บางครั้งคุณมอบหัวใจแห่งเทพธิดา ก็ไม่อาจได้รับการตอบสนองของเทพธิดา ถ้าอีกฝ่ายไม่ชอบแล้ว ก็คงคร้านแม้จะแสร้งเป็นเทพธิดาให้คุณสักครั้ง แต่ไม่มีใครต้องเล่นละครเฉพาะหน้า แม้การเสแสร้งชั่วครู่ยาม อาจจะปลอบประโลมหรือทำให้คนหลงไหลได้ แต่ท้ายที่สุดจะเหลือแต่ความเจ็บปวดและบาดเจ็บของการรับหน้าอย่างพอเป็นพิธี ดังนั้นสิ่งที่โง่ที่สุดในโลกคือ วิ่งไปถามคนที่ไม่ชอบว่าทำไม ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่มีเหตุผลว่าทำไม ก็เหมือนลมพัดผ่านไปหอบหนึ่ง ที่คุณต้องทำคือตบฝุ่นผงบนตัว แล้วหันหลังจากไปเงียบๆ หลังจากนั้นลืมคนที่ไม่ชอบคุณคนนั้นไปเสียอย่างสงบ คนคนหนึ่งดิ้นรนใช้ชีวิตบนโลกนี้ ต้องอยู่เพื่อคนที่ชอบเรา จึงเห็นว่าเป็นท่าทีที่ดีที่สุด อย่าเอาความสุขไปทิ้งกับคนที่ไม่ชอบเรา แล้วลืมความสุขที่มีกับคนที่ชอบ สิ่งที่คาดคั้นเอาไม่ได้ อย่าไปไขว่คว้า เมื่อคุณเหน็ดเหนื่อยเพราะสิ่งนี้ บางทีอีกฝ่ายอาจเหนื่อยที่สุด เมื่อคุณหยุด เมื่อคุณวางลง คุณจะพบในที่สุดว่า ฟ้าไม่ได้ถล่มลงมา โลกจะมีเมฆเย็นๆ ที่แวดล้อมเราให้ผ่อนคลายได้เสมอ เราทุกคนล้วนเกลือกกลิ้งอยู่โคลนตมแห่งโลกยะ บางคนเกิดมาเพื่อรักคุณ บางคนถูกลิขิตมาให้เป็นบทเรียนคุณ สิ่งที่คุณลงแรงเพียรสร้าง เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายไม่เห็นสำคัญ สิ่งที่คุณรังเกียจชิงชัง กลับเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายเห็นเป็นธรรมดา ระหว่างความชอบกับความไม่ชอบ หากไม่ใช่ทุบกันเอาเป็นเอาตาย ก็จะบิดกันให้ตายไปข้าง ทว่านี่คือชีวิต มีความอบอุ่นแนบใจ และก็มีความหนาวเหน็บทิ่มกระดูก แต่มันก็เพียงอยากให้ชีวิตของคุณอุดมยิ่งขึ้น สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในชีวิตอันไพศาลย่อมมีเมฆเย็นๆเอื่อยๆลอยมาแวดล้อมคุณ แทนที่จะดิ้นรนทุรนทุรายอยู่กับคนที่คุณไม่ชอบ หรือไม่ชอบคุณ สู้เดินเล่นอย่างเพลิดเพลินใต้เมฆสองสามดอกนั้น เรื่องเริงใจใต้ฟ้าไม่ต้องมีมาก เพียงดอกเดียวก็เพียงพอ ขอขอบคุณบทแปลคุณวิภาดา_กิตติโกวิท เผยแพร่ Madmanbook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ